คุณกำลังฟัง 95.5 Gift Angel Radio คลื่นนี้มีสิ่งดีๆให้คุณ
มาแล้วถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะตอนนี้ กันนภัทรนะคะอยู่ในสายกับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาทักทายเขากันเลยดีกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสียงสดใสมาเลยทีเดียวนะคะวันนี้เรียกได้ว่าเป็นคิวของการโฟนอินตลอดทั้งวันเลยเนาะ
ใช่ครับ
เหนื่อยหรือเปล่าเราได้พักบ้างหรือยังคะเนี่ย
อ๋อไม่เหนื่อยครับผมก็ดีใจครับที่ได้มีโอกาส
<laughs>
พูดคุยกับแฟนๆบ้างเพราะว่าทุกวันนี้ก็ทำงานอยู่ในโรงละครตลอดเลยเล่นละครเวทีทุกวันเลยครับผม
อืมนะคะอ่ะเดี๋ยวยังไงให้ทักทายแล้วกันกับแฟนๆชาวอุดรธานีของเราหน่อยละกันค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมกันนภัทรนะครับผมก็สวัสดีแฟนชาวอุดรธานีทุกคนเลยครับ
กับในครั้งนี้นะคะเดี๋ยวจะให้กันเนี่ยพูดถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดหน่อยก็แล้วกันเพราะตอนนี้กระแสตอบรับดีมากๆแล้วก็ติดชาร์ตเราด้วยกับ Bad Valentine นั่นเอง
ครับ
อ่า
ก็เป็นซิงเกิลที่ต้อนรับเดือนแห่งความรักวันนี้นะครับผมให้กับหลายๆคนครับที่ยังโสดอยู่นะครับผมยังเหงายังเศร้าอยู่กับเพลงนี้ครับ Bad Valentine นะครับ
ทำไมถึงเลือกปล่อย Bad Valentine ออกมาในเทศกาลแห่งความรักอ่ะคือส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะปล่อยแบบว่ามีความสุขสมหวังแต่ของเราเนี่ยทำไมไม่สมหวังล่ะคะ
ก็เนี่ยครับก็เชื่อว่ามุมมองของหลายๆคนที่มองวันวาเลนไทน์เนี่ยก็จะเป็นมุมมองของคนที่มีความรัก
อืม
เป็นมุมมองที่มอบความรักให้กันและกันใช่ไหมครับแต่ว่า
ค่ะ
เป็นเชื่อว่าในอีกมุมหนึ่งเนี่ยก็ยังมีหลายๆคนครับที่ยังคงโสดอยู่นะครับผมแล้วก็ยังเหงายังเศร้าอยู่ก็เลยอยากจะขอมอบเพลงนี้เป็นเพื่อนให้กับหลายๆคนที่ยังเหงายังเศร้าให้แบบเศร้าสุดๆกับเพลงนี้เลยครับผม
อืม อ๋อแล้วเห็นว่าสไตล์เพลงเนี่ยเป็นแบบใหม่ด้วยที่กันไม่เคยร้องเหรอคะ
ใช่คือเป็น
เป็นแบบไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
สไตล์ที่ไม่เคยร้องมาก่อนครับก็คือ
ค่ะ
soul pop ครับคือจะมีความ
อ๋อ
ค่อนข้างจะเหมือนกับนักร้องผิวสี
ค่ะ
ที่มีการเหมือนกับใช้อารมณ์ในการร้องค่อนข้างจะมากนะครับแล้วก็ตอนท้ายๆเนี่ยจะมีการ
อืม
ad-lib ต่างๆที่ใช้เสียงสูงค่อนข้างมากนะครับผม
อืมคือเป็นในแบบที่เราไม่เคยร้องมาก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับก็ยากเหมือนกันครับเพลงนี้
อ๋อ แต่ว่าก็ทำออกมาได้ดีเยี่ยมเลยนะคะอ่า แล้วหลังจากที่ปล่อย MV ออกมาเป็นที่เรียบร้อยคิดว่าแฟนๆเนี่ยน่าจะได้ชมกันแล้วตัวบิวตี้เองก็ได้ชมอยากจะให้กันพูดถึงเรื่องราวใน MV อีกสักครั้งก็แล้วกันค่ะ
ครับใน MV เนี่ยก็จะพูดถึงผู้ชายคนหนึ่งครับที่คือตัวกันเนี่ยก็คือเป็น
อืม
นักร้องอยู่ในวงแจ๊สวงหนึ่งนะครับในร้านร้านหนึ่ง
ค่ะ
วันวาเลนไทน์วันนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีเป็นวันที่ร้องเพลงให้กับคนในร้านฟังกัน นะครับแต่ว่าพอดีเนี่ย
อืม
เขาต้องมาเจอแฟนเก่าของเขาครับเข้ามาในร้าน
อืมโอ้โห
เจอแฟนเก่าเนี่ยก็คือจี๊ดแล้วจี๊ดพอแล้วแต่ว่า
โอ้
สิ่งที่จี๊ดกว่านั้นคือเขามากับแฟนใหม่ของเขา
โอ้โห ปักกลางใจเลย
ไปเลยนะครับผมแล้วก็เหมือนกับว่าคือใน MV ตัวนี้จะเน้นในเรื่องของลายในการร้องที่จะ
อืม
เหมือนกับระบายอารมณ์ผ่านเพลงเพลงนี้ให้กับคนรักของเขาได้ฟังแล้วก็คนในร้านได้ฟังนะครับมากกว่าซีนเรื่องนะครับก็คือจะเน้นในเรื่องของการร้องเพลงมากกว่าในอารมณ์ต่างๆที่ระบายออกมาผ่านเพลงนี้ที่มันแบดแค่ไหนที่เห็นคนรักเก่าเขาเนี่ยมาคนรักใหม่นะครับก็รู้สึกมันถ่ายทอดมาแล้วก็ค่อนข้างจะเจ็บปวดพอสมควรครับ
ค่ะ อื ม อ๋อ ค่ะ อืม เอออินด้วยหรือเปล่า
อีกหรือเปล่า
เออ
ถ้าเกิดถามตัวกันจริงๆเนี่ยคือไม่ได้แบดเท่าในเพลงนะครับแต่ว่า
เออ
วันที่ถ่ายทำเนี่ยก็คือเราเป็นตัวละครนะครับเราเอาวิชาจากหม่อมน้อยแล้วก็วิชาจากละครเวทีเนี่ยมาเล่นนี่คือรู้สึกว่าเราเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่
ค่ะ อืม
อยู่ในเพลงเพลงนั้นนะครับ
อ๋อเพราะว่าตอนดูใน MV นะคะตอนที่ร้องเพลงให้กับนางเอกของเราเนี่ยโอ้โหเหมือนกับมันจี๊ดมากเลยเห็นเขาสวีทอยู่กับแฟนใหม่ด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วกับการร่วมงานของน้องสเตฟานี่ล่ะคะเป็นยังไงบ้างน้องเขาน่ารักหรือเปล่า
ผมน่ารักมากครับคือเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับน้องเซฟานี่นะครับแล้วก็
อืม
ได้น้องมาเป็นนางเอกให้เราด้วยรู้สึกดีใจแล้วก็ได้ทำงานกับน้องน้องน่ารักมากครับแล้วก็คุณแม่ก็น่ารักมากก็ห่วงน้องนะครับเป็นลูกสาวที่น่ารักจริงๆก็สมควรที่จะห่วงแล้ว
อ่า อ๋อ อ่าค่ะ
นะครับ ก็
<laughs> การไม่ได้ไปจีบน้องเขาใช่ไหมไม่ได้ไปหยอดเขาใช่ไหม
ง่าย อ๋อไม่ครับไม่ครับเราก็ทำงานเฉยๆครับเพราะว่าน้องเขาก็
<laughs> อ๋อ
มี partner ของเขาอยู่แล้ว
อืมอ่านะเราก็อดไปนะคะไม่เป็นไร
ครับ
<laughs> ก็เห็นมีเซลล์ด้วยอะเรื่องการจัดไฟอะเวลาเข้าคู่กัน
อ๋อ น้องเขาขาวมากครับแล้วน้องเขาแบบ
<laughs> อ๋อ
เป๊ะมากจริงๆนะครับผม
เออแต่การร่วมงานก็โอเคเลยใช่ไหมคะ
ก็ โอเคครับโอเคครับ
อ่าแล้วการถ่ายทำ MV นี่คือถ่ายทำกันนานหรือเปล่าสำหรับฉากแต่ละฉาก
ไม่นานครับเพราะว่าเรา ประมาณ คือประมาณเย็นๆก็เสร็จแล้วครับคือถ่ายตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็ประมาณค่ำๆก็เสร็จแล้วเพราะว่า
อ๋อ อ๋อค่ะ
เราไม่ได้เน้นซีนเรื่องมากเท่ากับเพลงก่อนๆก็คือจะเน้นในรายของการร้องเพลงที่
อืม
ระเบิดอารมณ์ออกมามากกว่า
ค่ะก็แสดงว่าวันเดียวก็คือเสร็จเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะและตอนนี้ Best Valentine ของการเนี่ยติดชาร์ตคลื่นของ Gift Angel ด้วยนะคะ
อืม
แฟนๆขอกันเข้ามาเยอะมาก
มากเลยครับ
แล้วก็รวมถึงหลายๆคลื่นด้วยแหละทั่วประเทศเลยการอยากจะ ฝากหรือว่าพูดถึงอะไรถึงแฟนๆที่เขาสนับสนุนผลงานของเราอยู่บ้างคะ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับผมแฟนๆอุดรธานีทุกคนนะครับรวมถึงแฟนๆทุกคนเลยนะครับที่ติดตามผลงานของกันแล้วก็ชื่นชอบเพลงทุกเพลงของกันเลยนะครับโดยเฉพาะเพลงล่าสุดอย่างเพลง
อืม
Bad Valentine นะครับผมที่ขอเข้ามาเยอะมากๆแล้วก็
ค่ะ
ดีใจที่โดนใจหลายๆคนที่ยังโสดอยู่นะครับรวมถึงใครที่ไม่โสดที่มีแฟนแล้วแล้วก็อยากฟังเพลงเศร้าๆแบบนี้นะครับผมก็สามารถขอพี่ดีเจน่ารักน่ารักแบบนี้ได้นะ
อ่า ค่ะ โอ้โห
ก็
พูดขนาดนี้ต้องเปิดให้อยู่แล้วแหละอ่า
ขอบคุณครับแล้วก็ดาวน์โหลดได้ครับ
ค่ะฝากเลย
ใครที่อยากดาวน์โหลดเก็บไว้ฟังเองนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน123 2310ครับ
อืมนะคะอีกงานหนึ่งก็ละกันสำหรับละครเวทีที่เห็นกันเพิ่งพูดถึงไปเห็นว่าได้เพิ่มรอบแล้วด้วยเหรอคะ
อะไรนะครับ
สำหรับละครเวทีของการนะคะเห็นว่าได้เพิ่มรอบด้วย
ใช่ครับก็ตอนนี้คือเล่นไปตอนนี้ล่าสุดคือ70กว่ารอบแล้วนะครับผมแล้วก็เพิ่มรอบเป็น97รอบแล้วครับล่าสุด
อ่า โอ้โห โอ้โหค่ะแสดงว่าในบทบาทของคุณเปรมนี่คือเข้าเนื้อแล้วเหมือนเป็นตัวเองเลยหรือเปล่าในแต่ละวัน
ใช่ ก็ยัง เข้าเนื้อไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม
โอเคยังไงก็นะคะฝากของเพลงของกันเนาะแล้วก็รวมถึงละครเวทีแล้วสุดท้ายเลยละกันนะคะจะมีโอกาสมาอุดรธานีอีกบ้างหรือเปล่าอยากจะให้มาจังเลย
อยากจะไปเยี่ยมเยียนมากๆครับแล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสจบจากละครเวทีแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนก็อยากจะรีบไปหาแฟนชาวอุดรธานีทุกคนเลยนะครับ
อ่าโอเควันนี้ขอบคุณกันมากเลยนะคะยังไงเรื่องของเพลงเนี่ยรับรองว่าติดชาร์ตอันดับหนึ่งแน่นอน
ต้องฝากซิงเกิลไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณกันมากเลยนะคะยังไงมีโอกาสอุดรธานีของเราต้อนรับยินดีมากๆเลยนะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
จบลงไปแล้วสำหรับการโฟนอินนะคะกับกันนภัทรอินใจเอื้อนะคะหรือว่าแชมป์ The Star 6ของเรานั่นเองนะคะเย้